สวัสดีครับ ผมนายอรรถกานต์ คำตา รหัสนักศึกษา 5310062129 วันนี้จะมาทำชิ้นงานกริปมือจับนะครับผม ก็เปิดออกมาครับผมใช้ right plane ในการสร้างนะครับผม ผมจะมองใน isometric ก่อนนะคลิกที่ right plane นะครับผม ผมจะ insert นะครับผม สร้าง plane ออกสเก็ตกันครับ สร้าง plane เหมือนกันนะ ให้มีตรงนี้ขนาดเท่ากับ 15 นะครับผม ห่างกัน 15 มิลลิเมตรฮะ ก็สร้างอีก plane นึงนะครับผม ให้มีขนาด 65 นะครับผม สร้าง 3 plane ขนาดกันนะฮะ แล้วอีกอันหนึ่งก็ 115 ครับผม สร้างอีก อันหนึ่งก็ 130 นะครับผม สร้างอีก โอเคฮะ ผมก็ได้ plane ออกมาทั้งหมด 4-5 plane นะครับ รวม right plane ด้วย ผมจะสร้างวงกลมรัศมี 14 นะครับผม ที่ด้าน right plane นะฮะ แล้วผมก็จะ เลือกที่ plane ที่ 1 นะครับผม สร้างวงกลมเหมือนกันนะฮะ อันนี้ผมจะให้รัศมี 14 เหมือนกันครับ ผมว่าที่ plane ที่ 3 นะครับ ผมจะสร้างวงกลมเหมือนกันฮะ รัศมีก็ 14 เช่นกันครับ plane นี้ก็เช่นกันนะครับ X Y เป็น 0 นะครับผม ครับผมก็จะใช้รูปลักษณะหลายเหลี่ยมนะครับ มาสร้างตรงที่ plane ที่ 2 นะครับ ผมจะใช้ทั้งหมดเป็น 8 เหลี่ยมนะครับผม ถูกต้องนะครับผม ผมใช้ 8 เหลี่ยมนะครับ วาดลักษณะออกมาอย่างนี้นะครับผม ให้ตรงนี้ 35 นะครับผม มุมตรงนี้ 0 นะครับ ผมก็ได้รูปลักษณะออกมาอย่างนี้นะครับผม ต่อไปผมจะ ใช้คำสั่ง loft นะครับผม เลือกทีละระนาบนี้นะครับ แล้วก็เลือกมาทีละเส้นนะฮะ สักครู่นะครับ ผมก็ได้เป็นชิ้นงานอย่างนี้นะครับผมมีลักษณะเป็นชิ้นอย่างนี้ผมก็กด ถูกต้องนะครับ นี่ครับ ผมจะเลือกทุกเพนนะครับผม ผมจะซ่อนออกไปนะ ผมจะใช้คำสั่ง normal to profile นะครับผม ตรงนี้นะฮะแล้วก็กำหนดมุมตรงนี้เป็น 45 นะครับผม กดถูกต้องนะครับ ให้มันมีลักษณะวาล์วงี้นะครับผม ฟิลเลตตรงนี้มันหน่อยนะครับผม ให้รัศมีสัก 5 แล้วกันนะฮะ ผมจะสเก็ตด้านนี้นะครับผม ให้มีรัศมี 12.5 นะครับ ก็คือ diameter 25 นั่นเองฮะ ผมจะ extrude cut มันเข้าไปนะครับผม ให้ลึกเข้าไป 100 มิลลิเมตรนะครับ เป็นลักษณะนี้นะฮะ ก็นี่จะเห็นกริปผมเป็นกริปที่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมนายอรรถกานต์ คำตารหัสนักศึกษา 5310062129 ขอจบการนำเสนอกริปมือจับเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ